สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Slapdap นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมเดิมครับ เกม Star Wars Battlefront สอง ครับ โอเค หลังจากครั้งที่แล้วเราเป็นคนขับเครื่องบินกันไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นด่าน ที่ยังอยู่ในนี้อยู่อีกด่านหนึ่งก็คือด่านนี้ครับ โอเค แล้วเรามาดูกัน ในนี้ก็จะเป็น มันจะมีให้เลือกสองฝั่งนะของผมจะเลือกฝั่ง light side แล้วกันนะเขาจะทำให้เขาจะให้เราทำภารกิจเป็นดาวครับ แล้วคราวนี้ผมก็ทำไปบ้างแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาเล่นดาวที่สามของอันนี้ให้ดูครับ โอเค ดูว่า อ่า เราจะต้องทำลายศัตรู สามสิบ คน ในเวลา สิบ วินาที ซึ่งถ้าเราจัดการตัวหนึ่งเวลามันจะเพิ่มขึ้นมาให้ครับ ตอนนี้มีความยากของศัตรูอยู่ระดับ โอ้โห ระดับตำนานยากมากครับ แล้วก็ในแมปมีมินิแมปให้ครับ บอกตำแหน่งเป็นจุดๆ เรามีแค่ชีวิตเดียว ไม่มีความสามารถ และก็ เอ ไอ ถูกยิงด้วยนัดเดียวตายเหรอ มาเรามาลุยกัน ด่านนี้เราจะช้าไม่ได้ครับ เราต้องรีบจัดการศัตรูให้เร็วที่สุด ลุยกันเลยครับ อ่า มาแล้วครับ เรามีสองตัวครับ ฮันโซโลกับชิวบาก้า เดี๋ยวเราไปเล่นเป็นฮันโซโลดีกว่า ไปเลย ลุยกัน โอ้ย เริ่มมาเวลาจะหมดแล้ว Last stand โอเค มีชีวิตเดียว โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะต้องวิ่งหาศัตรูแล้วก็ นี่ เวลาจะนับถอยหลังแล้ว อุ้ย ต้อง เราต้องดูในแมป เพราะเราจะต้องสู้กับพวกมัน ให้เยอะที่สุด นี่ โอ้โห เราจะต้องรีบสอย เพราะว่าเรา เราจะได้เวลาน้อยมาก โอ้ เอาวิ่งติดเก้าอี้อีก เราจะช้าไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นเวลาจะหมดแทน เวลาหมดเราก็แพ้เลย เราจะไม่ได้ดาว เราเล่นเก็บดาวเพื่อที่จะเอาไปปลดล็อกอะไรต่างๆเหรอ ไปปลดล็อกพวกของอะไรพวกนี้เหรอ โอ๊ย จะตาย <laughs> จะตายแล้ว แป๊บ โอ้ สู้ไม่ไหว โอ๊ย โอ้ย ตายแล้ว <laughs> เรียบร้อย แพ้ไปแล้ว โอ้ย ถูกกำจัด คุณถูกกำจัดไปแล้ว โอ้โห ลุมยิงเยอะมากเหรอ อยู่นิ่งๆไม่ได้เลย มาเดี๋ยวเราลองเล่นกันอีกรอบครับ โอ้ยากเลยเนี่ย ศัตรูนี่ยิงแม่นมาก เรายิงไม่ค่อยจะแม่นเหมือนกับมันเลย มา เรามาลุยกันอีกรอบ
Han Solo, I'm captain of the Millennium Falcon.
โอเค เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า อุ้ยนั่นไงศัตรูอยู่ข้างหน้า ค่อยๆดูนี่มีวิ่งลงมา เดี๋ยวผมจะสอยมัน เอ้ยเรียบร้อยไป วิ่ง อย่าหยุดครับ จงอย่าหยุดวิ่ง เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวลาจะหมดแล้วอะ <laughs> ไม่ใช่เวลาหมดนะ ไม่ โอ้ยยัง ยังยื้อได้นิดหน่อย เดี๋ยวก่อน เวลาหมด เวลาหมดอีก วิ่งไปวิ่งมาก็ไม่ได้อีก <laughs> โอ้ด่านนี้ยากจริงๆ ดาวที่สามนี้มันเล่นอะไรยากจริงๆเหรอ มา อีกรอบหนึ่ง เล่นตัวเดิมนี่แหละ เชื่อมั่นในฮันโซโล มา
What are you looking at? I know what I'm doing.
มาเลย ไหนพวกมันอยู่ไหน ผมว่าทางเดิมนี่แหละ โอ๊ยนั่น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  มาแล้ว นี่ สอยไปตัว ข้างหลังมา ไหน ไหน มา โอ๊ย โอ๊ย เอ้ายิงมาจากไหน นี่ headshot ไป นี่ โอ้โห นี่มาข้างๆนี้ อ้าว ไม่มี อ้าว ต่อยไม่โดนอีก อ้าว นี่ โอ้โห เราสอยรัวๆ โอ้โห แล้วมันก็ อุ๊ย อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็น นี่ โอ๊ย เดี๋ยว ข้างหลัง ข้างหลังมาเพียบ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราวิ่งก่อน เราจะไม่รอดเอา เลือดจะหมดเหมือนตาเมื่อกี้
Run. Run!
วิ่งวิ่งวนวน วิ่งวิ่งวนวนดีกว่า ไม่งั้นเราไม่รอดแน่เลย โอ้ย เวลาจะหมดด้วย เอายิงไม่แม่นอีก เอาจะรอดไหม มา โอ้โห เกือบไปแล้ว เหลืออีกสี่ตัว สี่ตัวเท่านั้น สี่ตัวกัน เหลืออีกนิดเดียว ตัวเดียว อยู่ไหน เดี๋ยวอ๋อ โอเค เราได้ดาวที่สามกันแล้ว โอ้ ลุ้นมาก เดี๋ยว จบแล้วยังกับปาระเบิดอีก อุ้ยกระตุกเลย ปาซะกระตุก แม่แล้วยิงปืนไม่แม่นด้วยนะเราเนี่ย โอเค เราคอมพีทกันแล้ว ที่สาม โอเค วันนี้ผมก็มาเล่นแค่นิดเดียว ไม่ได้เล่นเยอะ แต่แพ้ไปสองรอบ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราเล่นคลิปสั้นๆ แล้วเราก็จบ single player ใน arcade ไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นอันนี้ครับ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอันนี้เลยครับ โอเค ครั้งนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้ ครั้งที่แล้วปิดรายการไปด้วยใครไม่รู้ ครั้งที่แล้วปิดไปด้วย Stormtrooper ธรรมดา ครั้งนี้เราจะปิดด้วย Darth Vader ครับ มา นี่ โอ้โห แต่เขาทำภาพสวยมากเลยนะ โอเค เราปิดรายการกันแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ